คือเราได้คาบอนปะเหมือนจะแหลกเลยแหลกป้เนี่ยโอเคมา building กลัวมันแหลกกันดิ construction complete cannot deploy here building new construction options construction complete cannot deploy h b u d i n g New construction options Unit ready Training Construction complete Unit ready Unit, <coughs> unit oh, ready. Right. Engineering. ready Engineering, checking <coughs> designs <ready>. Engineering construction <coughs> reporting Construction complete I have an I will go Requiring additional resources I have the information Yes, Commander Yes, Commander New ผมจะเอารงรถมาเลยเนาะน้าผมไปไหนงาามันเข้าให้อ้ยมันเข้ามาถึงวะผ่านร่มตรงนี้เหรอมันมีรงมันอ,อีกไหมทุกคนมันมีร่มมันอีกไหมท นี่เลยจะเล่นแบบนี้เนาะหมดดีครับผมไม่ได้เลิกสตรีมเกมนี้เนาะผมไม่ได้บอกว่าเลิกสตรีมเกมนี้ผมว่าผมจะวันไหนที่ผมไม่ได้สตรีมผมจะบอกเนาะ Moving, moving, moving.

ได้คนหนึ่งได้คนหนึ่งเอ่อผมว่าจะใช้ใช้สูตรใช้สูตรคาบอมนั่เหมือนที่เขาใช้กันน้อ เราไม่ขึ้นป้อมกันเลยนี่กันดีกว่านี่เลยข้าั๊มันจะใช้ได้ผลไหมทุกคนผมแน่ใจนะ ว่าผมจะวิ่งเข้าสีแดงดีกว่าเนาะนี่พันเไปเลยกดตัวดีไปเนาะเมื่อกี้อางไฟาลงไฟ เอาทำไมไม่ตั้งครับผมนีม่ทาวเวอร์หมดแล้วอ่ะขึ้นไปทันหลับเลยผมจะเอาปิดแข้งมาเหมือนเดิมแล้วก็ห่ตาตัวเหมือนเดิมเ

ก็ไม่โดนวะพาทเทินแล็บพาทเทิลแล็บโรงงานฟ้าโรงงานอุตสาหกรรมผมจะเล่นคีร์ครับก็สามลำเนาะอาบคบลิตด้วย <laughs> ผมไม่ได้เลิก,กนะถ้าวันไหนผมผม,มจะสตรีมแต่ผมจะวางใน,นเกมนี้ผมจะสตรีมมันนึงวันเนาะใจ <laughs> หายหมดเลยไ <laughs> <laughs> ไม่ได้เลิก อันนั้นเราก็ต้องมาไลโนล่เลยเพื่อนเรา,เ,ราเข้าแล้วเราน่าจะชนะอยู่นะเพื่อนอาจจะบุกสวัสดีครับคุณอาทิตย์เนาะเพื่อนเราน่าจะบุกก็แหละผมจะซื้อลงรถอีกสักลวงเพื่อความไว้ ไม่ด uh, ีกว well. uhm. ่าผมมาบอมตรงนี้ดีกว่าเพื่อนเราเล่นสีเหลืองไปแล้วสีเหลืองก็ยับไปแล้วทุกคนเพื่อนเราทำไมโหดจังเรายังไม่ทันได้เล่นเลยขอบคุณมากครับขอบคุณุกับไรเนาะ ผมวิ่งลงข้างล่าง้อมด้านหนังสีแดงเนาะนี่ไงสีเหลืองไปแล้วโอ้เพื่อนเราจะไม่โหดตรงเนีตอโอเคสร้างรถอีกสุดลงผมจะปั๊มอะบอกลิตตัวลัวเลยเนาะเ Mano, <coughs Lockdown> mà mano, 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 đi đi mano, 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 à? mano, mano, lên mano, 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 นี่เลยมวิ่งไปโน่นเลยอุ๊บเป็นเจ้อเทสมาป่ะแตว่าขเขายังไม่เห็นเราเนะี่ยน่เขายังไม่เห็นเราปนะ่ะวิ่งเข้าฐานได้เลยนะไม่เห็นผนะมเนเนะี่ย เอะผมวิ่งเข้าฐานเลยครับมาไม่เห็นผมใช่ไหมผมวิ่งเข้าฐานเลยนะนี่สีแดงเพิ่งมาไม่ทันนะมั้งสีแดงนี่ผมตัดฐานเครืงบินด้วยตัดลงฟ้าตัดลงฟ้าลงฟ้าต่อลงฟ้า ได้ลงฟ้าด้วยโอเคเอาได้เกือบหมดแล้วนะสีแดงขาดเหญ่ไปแล้วเหลือแค่ลงรถกับ้าหล้วคนวัดมีมีแร่ตัวนี้มีลงน้ำมันตัวนี้เรายังไม่ยึดเนาะเป็นไรยังไม่ยึดเป็นไรว่าผมจดบุกแค่นี้แหละใช้เอาเอาบกฤิบุกเนาว เดี๋ยวครับคุณเบนซ่าจรงจังไปเก่งเกินไม่เก่งผมกดกากเลยกากระวุ่ในทีมแล้วน any ี่ผมเล่นผมเล่นก okay> 네่อนเลยจะใจเขียร์บ eh ้านก่อนเนาะว่าเขามันอยู <h <h ่บ้านเลยนี่ผมตัดนี่ก่อนดีกว่าตัดนี่เนาะตัดไปเรื่อยครับตัดทีน้อย ตัดให้หมดครับตัดให้หมดนี่ผมตัดให้หมด,มหหมดเลยได้ไหมได้ไหมหมดแล้วเราเนี่ยหมดแล้วโอเคหรือแค่นิดเดียวเองเนาะเพื่อนเรากันได้ครับนี่เราก็น่าจะกันได้เนาะนี่ผมมาเล่นตัวนี้ก่อนไม่รู้ว่าตัวนี้มีอะไรอยู่หรือเปล่าข้างใน เออเออเอเอมันมาหมนมาหมดผมนัยิงเลยนะผมไั่ยิงไปเลยอี๋มันจะไปคว้ากับชุดนี้แหละไนโน่มาด้วย ก็สีดแดงมันหมดแล้วครับนี่ครับเขาเหลือแค่นี้เองเขาเคลียร์บ้านก่อนได้อยู่เนาะนี่มาพร้อมชุดนี้เลยผมจะวิ่งเข้าด้านนี้เนาะมาเคลียร์สีแดงรงนิตแต่ใจก็สู้อยู่เนาะทุกคนเก่งมากโอ้โหถ้าทุกคนดูช่องโคมนบ่อยก็จะรู้ว่าทีมือโคเป็นยังไง <c oughs> อันนี้ถือว่าเจอคนเล่นไม่เป็นเหมือนกันด้วยเนาะ พูดอีสานตลอดเอ่ะแข่งว่าพวแข่งอยู่ว่าอีสานนี่เนี้ยจะให้ว่าอีสานตลอดมันก็ะสิบกระเสือนเลยเด้นี่คร mm ับไล่เหยียบเลยครับนี่ไล่เขียดตรงนี้ก็น่าจะหมดเนาะกูยังเหลือลุงแร่ตรงนี้อยู่ว่ะ นี่เอาบุกฤทธิ์มาแล้วไม่เกี่ยวไปบูบาบูบาผมไม่สนใจเสียยิงไกลนิดนึงโอเคน่าจะอ่าโอเคอเครับเราชนะแล้วเนาะแต่เนี่ยอู้ยเขามาเป็นแก๊งกมาทุกคนถ้าเราไม่มาทุกกันนี้เราโดนยับนะหนึ่งสามเซ็งหกหนึ่งสามเซ็งหกอันนี้เขามาเป็นแก๊งครับ ไม่น่าไหวเนาะเราเนี้ไม่น,น่าไหวผุ้ค,คนนี้ปิงสองร้อยสิบสี่ปิงสองร้สิบสี่มันจะไหวหรือเปล่าเมื่วันนี้ลงเองเรอคนก็ห้องก่อนเนะเาะรอคนก็ห้องมาก่อน เราคนเยอะกว่าน,นี้เดี๋ยวเรามาเล่นกันเนาะถ้าผมสร้างกลัวไม่มีคนเล่นครับมันนีปิงด้วยแหละเราโดนยับแน่ครับทำนันไปเดียวเดียวผมผมนี่เป็นคนที่ชอบเล่นน้อยคอยนานครับสวัสดีครับคุณเพ้นสวัสดีครับไม่โดนได้เไนเปอร์วะ อ๋อน uh, um, no so, ี่ครับโอ้กลับมาแล้วแดไหมแดดไหมนี่เลยผมสร้างนี่เลยผมอยูใช้เอนจิเนียร์บุกให้หมดเนาะ นี่ๆทุกคนทำมาแบบนี้ดีกว่าช่องๆไวตรงนี้ตันไวตรงนี้ <Unit ready. S 1> นี่แหละเราใช้สูตร <Unit S 1> นี้เลย <c oughs> ไม่รู้จะทันหรือเปล่าทุกคนก็ไม่ทันนี่ <Unit S 2> ก็มัน <c oughs> ไม่ทันครับโอใจเพิ่หนึงนะ หนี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 มันหนีมันหนีมันหนี unit lost unit lost unit lost unit ยังไม่ทันวะเกอบได้ป้อมปืน มีกล่องด้วยเอาเราก็ไม่รู้ว่าเขาเปิดกล่องได้รถแล <c oughs> ้วมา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 ตรงน,นี้ม,มีกล่องด้วยทุกคนีเขามาเข้ามาเรารอหมาเข้ามาดีกว่าอุ้ยตั้งได้ไหมเนี่ยตั้งได้ตั้งได้ตั้งได้ ใช้เนี่ยใช้คิดลีบบุกเลยสวัสดีครับคุณจาคิดนะสวัสดีคุณสเปนเซอร์ด้วยนะครับยังไงเราก็แพ้ใช่ไหมมาเป็นทีมเลยครับเขามาเป็นทีมแล้วเขามาพร้อมกันเลยใช้รถถังอยู่นี่แหละ Unit Securing Vehicle position. ready. ready. สามคันแล้วก็บุกมาสามคันแล้วก็บุกรถแรกมาด้วยผมจะตัดการเงินเขาก่อนเนาะผมจะตัดการเงินเนาะตัดการเงินได้ไหมตัดรถแรกก่อนครับนี่ครับผมพยายามตัดรถแรกก่อนเนาะนี่เลยเรื่องรถแรกก่อนเลย ถอยถอยถอยอ้อมเพื่ด้านหลังได้ไหไมตัดตรงแรกได้ไหมเนีย่ยอันจะได้อยู่นะต bueno. รงแรกก็ขายจริงเลยครับได้ตังได้ตังไปเล่นเลบก่อนดีกว่า เขาขายทิ้งรึเปล่ะมาเราดูบ้านเราดีกว่าบ้านเราเหลือะไรยังซื้อบัตรเครดิตม่สวยไหมเขามันเป็ือนจังเลยครับเขาจะตัดต้นแดงสีน้ำเงินตรวนหรออ่ะเล่นป้อมปืนเลย ู้ได้กันนึงนี่สัดีสายดีตัดตรงแรกก่อนตรงแรกก่อนอ่ะตองเจอนี่ตัดตัดนี่ตัดปะหลคนได้ไหมผมตัดปหลคนก่อนเนาะนี่ตัดไปเรื่อย เผวขึ้นลงรถใหม่อีกขึ้นลงก่อนดีกว่านี่เพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเราไล่แล้วเอาจะบอกนายจะชนะไม่เอาสิมาสามคนดีเอ้านี่อย่างวะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่น่าใช่นะเขาอยู่ไหนกันเนี่ยข้างบนมีไหมผมวิ่งหาก่อนซือเงินอยู่ไหน อันนี้นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วีีมมเีาเข้าใจมั้ยนี่ตั้งไว้บ้านเพื่อนโอเคมีตัดตัวแรกก่อนตัดตัวแรกก่อนยังไงเราก็ได้ตัวแรกแล้วเนาะเป็นแบบนี้เราจะได้ตัวแรกฟรีเนาะโอเคมานำแล้วผมจะวิ่งเข้าก่อนเลยอู้เยอะเยอะเยอะ นี่ก็ฐานอยู่เลยเนาะนี่ครับต่อมาแล้วแต่น่าจะสแปมรถลดลดซะแหละได้ไหมได้ไหมได้ไหมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไม่ได้อืแต่พึ่งของเพื่อนเรามาแล้วนี่ไงโอเค มันก็ต้องลงมุดอีกสัวลงครับมาหนึ่งชุดอีกชุดหนึ่งยิงเข้าด้านหลังเนาะเขาจะเข้าเหมือนกันวะ training unit ready construction complete our a s e n a a unit ready our ally is under attack ไม่สนใจนะทานใหญ่พอานใหญ่แทงเลยก็ได้ครับได้ได้โอเคเราได้เราได้แล้วไม่สนใจฐานใหญ่เนาะผมจะเล่นแบบนี้เลยก็หมาผมจะหมามาแทงเนาะก็รถถังโอเค ของเราเข้ a ไปผมจะวิ่งเข้าเลยผมจะตัดกล้องคืนก่อนเลยเราเรียนรอบอมเราวิ่งตัดรถแรกก่อนดีกว่านี่ผมตัดการยิงเขาก่อนเลยตัดนะ b e n n Unit Unit lost. promoted. นี่รถฐานอยู่ก็พับใช่ไหมยิงเลยตัดลรงนีนี่นี่ตัดตัดนี่ก่อนตัดนี่ก่อนลงรถลงรถลงรถเจอลงรถแล้วเอ้าชนะเฉยทุกคนนี่อย่างวะอุตส่าห์เล่นไปเป็ด่ยนจะน่าเฉยเลยนี่มันทีมอะไรเขาสัตว์มาสามนะทุกคนสวัสดีครับคุณ กูล็อกเนาะดูสิเขาส่าห์มาสามนี่ครับเดือนหนึ่งสามส,ามสามี่หกถึงกับเตะเราออกเลยอีหยังวะ <c oughs> สวัสดีทั้งห้าสิบเจ็ดท่านที่เข้ามาด้วยเนาะ